สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของนุ้ยนะคะ นุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ ฝนฟ้าในวันนี้ยังมีฝนอยู่นะคะ เน้นในช่วงบ่ายค่ำค่ะประมาณ 60% ของประเทศ เน้นภาคอีสานนะคะ ส่วนในช่วงเช้าวันนี้ใครอยากทำอะไรรีบทำเลยนะคะ เริ่มมีแสงแดดให้เห็นบ้างนะคะ ต้นเดือนค่ะ จับตาดูการก่อตัวของพายุลูกใหม่กันค่ะ คลิปนี้นะคะ นุ้ยจะพาทุกคนมาเช็คอากาศประจำวันเหมือนดั่งเช่นเคยนะคะ พร้อมกับจังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักค่ะ และอัปเดตว่าที่พายุลูกใหม่ค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ลักษณะอากาศของบ้านเราในวันนี้นะคะ บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-80% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ จึงขอให้ประชาชนในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ในระยะนี้นะคะ และทั้งนี้เนื่องจากร่องมรสุมค่ะ พาดผ่านภาคกลางและภาคตะวันออก ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยค่ะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนอง โดยมีฝนตกหนักบางแห่งสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน และอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงค่ะ โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยนะคะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือนะคะ เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะ จังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักในวันนี้นะคะ ภาคเหนือแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และนครปฐมค่ะ ภาคตะวันออก จังหวัดสระแก้ว จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อัปเดตล่าสุดนะคะว่าที่พายุลูกใหม่ค่ะ ทั้งโมเดล ECMWF และ GFS นะคะ ให้ตรงกันเลยค่ะในเรื่องตำแหน่งการก่อตัวของพายุลูกใหม่ และตำแหน่งการเคลื่อนที่นะคะ แต่ต่างกันตรงที่เวลาค่ะ ECMWF เนี่ยให้ขึ้นฝั่งเวียดนามนะคะในวันที่ 6 ตุลาค่ะ และให้สถานะเป็น Depression ถึงโซนร้อน ส่วน GFS นะคะ ก็ให้ขึ้นฝั่งที่เวียดนามเหมือนกันค่ะ ในวันที่ 9 ตุลาคม สถานะนะคะก็เป็นโซนร้อนถึงไต้ฝุ่นค่ะ และช่วงนั้นนะคะก็มีลมหนาวดันมาค่ะจากข้างบน แต่ลมค้าค่ะหรือลมทิศตะวันออกก็แรงด้วยนะคะ และคาดว่าอีก 2-3 วันนี้นะคะ ก็จะเริ่มเห็นการก่อตัวแถวตะวันออกของฟิลิปปินส์ค่ะ ข้อมูลยังมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ นี่เป็นเพียงการคาดการณ์จากโมเดลค่ะ ตอนนี้พายุยังไม่ได้เกิดนะคะ นุ้ยจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆค่ะ จบพยากรณ์อากาศพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย